ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องเจมี่เจมส์
Jamie James.
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมา reaction วง Jewel Girls ไม่รู้ละอ่านชื่อวงถูกหรือเปล่านะ น่าจะอ่านว่า Jewel Girls นั่นแหละหมายถึงแบบ ผู้หญิงหญิงสาวหญิงสาวเพชรแห่งเพชรอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งในวงนี้ก็คือมีเพื่อนสาวของเราอยู่ 2 คน เรามีเพื่อนเป็นไอดอลแบบปังๆ คนแรกก็คือแจสเปอร์เพื่อนสาวเราอีกคนหนึ่งก็คือเพอร์ลินเป็นเพื่อนเราทั้งสองคนเลยคือเราเรียนมหาลัยเดียวกัน แล้วเราก็ได้รู้จักกันจากแบบค่ายค่ายหนึ่งของมหาลัยแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความปังของเพื่อนเรากันว่าจะเป็นยังไงจะสวยจะแซ่บจะปังจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นการ reaction ของวงเพื่อนเราเป็นครั้งแรกเนาะเพราะว่าเห็นเพื่อนเราบอกว่า MV เนี้ยเป็น MV แรกของเพื่อนเราเลยตั้งแต่เพื่อนเราเป็นไอดอลมาเดี๋ยวก็เราจะมาดูกันทุกคนว่าวงของเพื่อนเราจะปังแค่ไหนทุกคนไปกันเลย อ๋อมาแล้ว เยแจสเปอร์เขาสวยนะ เพอร์ลินก็ปังอุ้ยแต่วงนี้น่ารักหลายคน We are Jewel Girl นี่ไงเพื่อนเราผมดำนี่ไงอ๋อสวยมากพอสอเพื่อนฉันมันสวยอ๋อเลิศ อันนี้ก็น่ารัก
เธอน่ารักเสียจนใจ
อ๋อเพอร์ลินเพื่อนสาว
สั่น เล่นเอาฉันตัวแทบละลาย
เสียงพอมาก
อยากเข้าไปคุยทักทายแต่แป๊บเดียวเธอก็หายไปตามไม่ทัน
อุ้ยคนนี้ดูสวยแล้วดูโตมากเลย
แล้วเตรียม
คนนี้สีผมเลิศหน้าตาน่ารัก
จะต้องวิ่งไปไกลเท่าไรก็ไม่กลัว
แต่วงเนี้ยคือดูเป็น vocal เกือบทั้งวงเลยนะฟังจากเสียงตั้งแต่เริ่มต้น
ออกตัวชีเขาน้อยฉันพร้อมเต็มกำลัง
ฉันพร้อมเป็นกันเลย
ก็แต่ว่ามันหวัง
อุ้ยน่ารักอุ้ยชอบสีผมแดงอ่ะ
ว่า เธอจะสนใจ ให้คนคนนี้
เลิศอยากทำสีผมนี้
ได้พิสูจน์ว่าฉันนั้นจริงใจแค่ไหน
สวย วงนี้ก็คือแบบขายหน้าตาทุกคนเวอร์
เธอ แล้วจะรู้
costume ก็น่ารัก MV ออกแบบว่าเป็นสาวน่ารักใสๆปังๆแต่มีความแซ่บอยู่
มีคนชอบเธอตั้งมากมายก็เธอน่ารักเกินกว่าคนทั่วๆไป มันรถไอติมที่ใครๆก็สนใจและฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นเตรียมตัวและหัวใจ
ชุดเก๋นะคนเนี้ย น่ารัก
จะต้องวิ่งไปไกลเท่าไรก็ไม่กลัว
แต่วงนี้ vocal ทั้งวงแล้วแหละ <laughs> เสียงเพอทั้งวงเลยอ่ะ
ออกตัวชีเขาน้อยฉันพร้อมเต็มกำลัง ก็แต่ว่ามันหวังว่าเธอจะสนใจ ให้คนคนนี้ได้พิสูจน์ว่าฉัน
เพื่อนสาวฉันมันสวยนะ
นั้นจริงใจแค่ไหน
สวยเวอร์ภาษา
เธอ
เอ
ลองค้นดู ไม่เคยวิ่งตามคนไหน
อมันเลิ ศ
ทั้งนั้นนอกจากเธอ
support
มันแอบเก็บเอาไปเพ้อว่าเธอจะเห็นใจ
เพื่อนสาว ถ้าออกมาดีมากเลยอ่ะชุดก็เลิศนะพศ
คงมีสัก ที่เธอจะหยุดรถเพื่อร กันให้ฉันไม่ต้องวิ่งตาม
เพลงเป็นเพลงแนวฟังแบบสบายๆมาก
เหมือนรถไอติมที่อยากจะชิมก็วิ่งผ่านฉันได้แต่มองให้รถนั้นจอดแล้ววิ่งตามได้แต่คอยหยุดอยู่ที่ตรงนั้นเธอคงไม่จอดและกลับมามองฉัน
เลิศ
ก็เธอมาทำให้ใจฉันสั่นแล้วเธอจะหนีขึ้นไปยังไงฉันอาจจะตายเพราะไว้แหละ ออกตัวสิคนร้อยฉันพร้อมเต็มกำลัง
มาแล้วท่อนเพื่อนสาวมาแล้วสวยมากค่ะแม่
ก็แบบว่ามันหวัง ว่าเธอจะสนใจ
เสียงสวรรค์เวอร์พศ
ให้คนคนนี้ ได้พิสูจน์ว่าฉัน
feel center
นั้นจริงใจแค่ไหน
พศ center center ใจเวอร์
เธอลองหันดู
เพื่อนสาวมันปังว่ะ
ไม่เคยวิ่งตามคนไหนทั้งนั้นนอกจากเธอ มันแอบเก็บเอาไปเพราะว่าเธอจะเห็นใจ คงมีสักครั้ง
น่ารักมาก
ที่เธอจะหยุดรถเพื่อรอกันให้ฉัน
เพื่อนสาวอีกเลิศสวยเพอร์ลินมันปังว่ะ เพอร์ลินพศมันปัง
อีกต่อไป
ต่อไป โอ้ยจบสวยมากแม่ Jewel Girls
ออกตัวสิคนร้อยฉันพร้อมเต็มกำลังี
ด MV ดี MV สดใส MV น่ารัก
ว่าเธอจะสนใจ
ชอบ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 
ให้คนคนนี้ได้พิสูจน์ว่าฉัน นั้นจริงใจแค่ไหนเธอ
แต่เรื่องแสงอ่ะกับบางฉากเรารู้สึกว่าแสงบางฉากแอบแกงศิลปินไปหน่อย
ไม่เคยวิ่งตามคน จากเธอ
นะเรื่อง costume ได้ costume น่ารัก costume ให้ความแบบสดใสมากๆคือเรารู้สึกโอเค costume คือสดใสน่ารักมากๆแต่ว่าเรื่องแบบว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีก็อย่างที่บอกว่าแสงในการถ่าย MV รู้สึกว่ามันแกงศิลปินเกินไปนิดนึงไม่นิดอะแกงเยอะมากๆเรื่อง location ก็แบบว่าให้ feel แบบน่ารักใสๆเป็นแบบว่าออกผู้หญิงแบบแนว sport sport ยังมีความแบบแบ๊วๆใสๆน่ารักที่ยังมีความแบบ แซบซ่อนอยู่นิดๆแบบปังๆ <laughs> ในเรื่องของ MV ก็คือภาพรวมก็อย่างที่เราพูดเมื่อกี้เลยคือมันดีมันดีมันดีแล้วมันดีแล้วก็มีอย่างเดียวคือติเรื่องแสงเนาะทุกคนก็ฝากทุกคนไปติดตามวง Jewel Girls ด้วยนะทุกคนเป็นวง T-pop เหมือนกันที่อยากให้สนับสนุนเนาะเพราะว่าปีนี้เรามาเพื่อยก T-pop ยกระดับ T-pop เพื่อความปังเนาะเพื่อให้แบบ T-pop แบบดังดังดังแล้วก็ปังขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนฝากไปติดตามเพื่อนๆเราด้วยนะทุกคนเพื่อนเราที่ชื่อแจสเปอร์กับเพอร์ลินเนาะเราดีใจมากที่แบบว่าเพื่อนเราอะประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วก็คือเราอะ support กันมาตลอดเรากับแจสเปอร์อะก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเรียกว่าสนิทกันมากๆเพราะว่าตั้งแต่รู้จักมาก็คือแบบ ก็คือเป็นเพื่อนที่จริงใจกับเรามากๆอ่ะคือเราแบบพยายาม support กันตลอดแบบตั้งแต่แบบแจสเปอร์ยังไม่เป็นไอดอลตั้งแต่เรายังแบบไม่ได้มีชื่อเสียงใน TikTok ยังตั้งแต่เรายังไม่มีผู้ติดตามใน TikTok เยอะอะไรขนาดนี้คือเราอ่ะพยายามแบบ Support กันตลอด มีอะไรมีปัญหาอะไรคุยกันได้ตลอด คุยกันตลอด ทุกวันนี้ก็ยังแบบมีปัญหาอะไรก็ยังปรึกษากันอยู่ ก็แบบยังขอบคุณที่แบบว่ายังอยู่ข้างๆกัน ก็จะแบบคอย support เจสเปอร์เพื่อนรักคนนี้ตลอดไป เราจะ support กันและกันตลอดไป ก็อยากจะขอบคุณที่แบบว่ายังอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ ตั้งแต่วันที่เราทั้งสองคนยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีคนรู้จักเลยจนทุกวันนี้เราทั้งสองคนอ่ะประสบความสำเร็จมาได้ขั้นหนึ่งแล้ว อยากขอบคุณเพื่อนคนนี้จริงๆ ก็ฝากทุกคนไปติดตามเจสเปอร์เพื่อนเราด้วยนะทุกคน เพื่อนเราเป็นคนที่นิสัยดีน่ารักมาก คุยง่ายคุยสนุกทุกคนไปติดตามเพื่อนเราทุกคน ส่วนสมาชิกคนอื่นเราไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรแต่เรารู้แค่ว่าเพื่อนเราอยู่ในวงนี้แล้ววงนี้ก็คือร้องเพลงเพราะมากๆเหมือนเราเคยเปิดคลิปดูอยู่คลิปนึงตอนนี้เพื่อนเราไปที่งาน MBK Idol Exchange ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งวงเนี้ยเป็นวงที่แบบ vocal จริงๆอ่ะหลังจากที่ฟังเมื่อกี้คือร้องเพราะกันหลายคนมากทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะทุกคนเป็นไงกันบ้างทุกคนใครชอบหรือไม่ชอบยังไงใครติดตามวงนี้หรือว่าใครยังไม่ได้ติดตามวงนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้านล่างคลิปได้นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
เธอจะหยุดรถเพื่อรอกันให้ฉันไม่ต้องวิ่งตาม
เหมือนรถไอติมที่อยากจะชิม